สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีความสุขที่สุด เพราะข้าพเจ้าทำให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นสิ่งที่พอใจไปหมดแม้แต่ศัตรู ทั้งนี้เพราะเหตุอย่างเดียวคือข้าพเจ้าเป็นนักศึกษาที่อยากใช้ตัวชีวิตจริงๆเป็นบทเรียนความขมขื่นที่เกิดจากศัตรูเป็นบทเรียนที่หายากที่สุดและศึกษาได้ยากที่สุด